ครั้งแรกที่เขามาเจอลูกเขยก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็น บ้านธรรมดาของคนทั่วไปคือที่พักของยามที่นี่ ขับรถเข้าประตูใหญ่ครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ถึงบ้านลูกเขย ลูกสาวลูกคบกับใครกันแน่ น้องชายพอได้ยินว่าพี่เขยเป็นเจ้าของเกม เจ้านายใหญ่ของบริษัทถึงกับนั่งไม่ติด ในที่สุดก็ขับมาถึงบ้านหรู คนที่มาต้อนรับพวกเขาคือคนหัวโล้นที่ดูดี พ่อแม่กำลังจะตั้งคำถามเกี่ยวกับรสนิยมของลูกสาว แอนนาก็รีบแนะนำว่าเขาเป็นแค่คนดูแลบ้าน แม้แต่คนที่จบจากฮาร์วาร์ดที่อยู่ข้างหลังเขา นักเรียนเก่งก็เป็นแค่เด็กทำงานทั่วไปที่นี่ แรนดี้ช่วยยกกระเป๋าให้พวกเขาหน่อยได้ครับท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน สุดยอด ใช่แล้วคนที่ใช้คำหยาบเหมือนเครื่องหมายจุลภาค ก็คือแฟนของแอนนา รูปครอบครัว หล่อมาก พระเจ้า พิธีต้อนรับที่แปลกทำให้ผู้เฒ่าทั้งสองไม่ค่อยชิน เหล่าป้าตัดสินใจว่าจะอยู่ที่นี่ครึ่งชั่วโมงแล้วกลับบ้าน ส่วนภรรยาคิดว่า 20 นาทีก็ถือว่าให้เกียรติแล้ว เรื่องปวดหัวตามมาติดๆ เพื่อที่จะฉลองคริสต์มาสกับพวกเขา แจ็คถึงกับวาดครอบครัวของแอนนาไว้ที่หลัง โอ้พระเจ้าเขายังสักคำว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส ด้วย อะไรนะ หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว คำหยาบคายหลายคำที่แจ็คถึงกับพูดออกมาต่อหน้าพวกเขาเหล่าป่าแม้จะโกรธจนเกือบเป็นลม แต่ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มา เพื่อแสดงความใจกว้างของผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่เขาจึงเลือกที่จะอดทน จากนั้นแจ็คพาพวกเขาไปชมคฤหาสน์ที่แท้เพื่อการมาเยือนของผู้เฒ่าทั้งสองแจ็คก็เตรียมตัวไม่น้อย ในบ้านไม่เพียงแต่มีงานศิลปะที่แม่ยายชอบวางไว้ พอได้ยินแอนนาบอกว่าพ่อชอบเล่นโบลิ่งเสมอ เขาสร้างลานโบลิ่งขึ้นมาในที่นั้นเลย แม้ว่าการเตรียมการเหล่านี้จะไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อมองดูเด็กหนุ่มตรงหน้าลาวไปก็ยังไม่พอใจ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเขาอายุต่างกับลูกสาว10 ปี แค่คำพูดหยาบคายและรอยสักเต็มตัว จะให้วางใจฝากลูกสาวไว้กับเขาได้ยังไง บางทีหลังจากเจอกันไม่กี่นาที ในใจตัวเองก็มีคำตอบแล้ว แต่ด้วยการเกลี้ยกล่อมของลูกสาวลาวไปจึงต้องอยู่ต่อเพื่อสังเกตอีก2 วัน แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ การพักครั้งนี้เกือบทำให้เขาเสียชีวิตไปครึ่งหนึ่ง ในทั้งอพาร์ตเมนต์หาไม่มีทิชชู่สักแผ่น แม้แต่เข้าห้องน้ำก็ต้องใช้โถสุขภัณฑ์อัจฉริยะล้าง แต่เขาที่หัวโบราณไม่สามารถยอมรับการจัดการแบบนี้ได้ เขายอมให้แห้งดีกว่าลองสิ่งใหม่ เมื่อผู้จัดการได้ยินก็รีบมาช่วยเกลี้ยกล่อมลาวไปให้เปิดใจ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวในงานเลี้ยงตอนเย็นทุกคนจะไม่มีความอยากอาหาร หลังจากพิจารณาหลายครั้งเขาตัดสินใจก้าวไปข้างหน้า เหล่าปายบ่นว่าทำไมโถส้วมนี้ถึงมีฟังก์ชันล้างหน้า พ่อบ้านไม่มีทางเลือกจึงต้องมาช่วยแก้ปัญหาให้เขาเอง ในที่สุดก็รอจนถึงงานเลี้ยงอาหารค่ำ ครั้งนี้แจ็คเตรียมตัวอย่างตั้งใจมาก เพราะครอบครัวพ่อตาเปิดโรงพิมพ์ ดังนั้นเขาจึงให้เชฟทำอาหารหลักให้เป็นรูปหนังสือพิมพ์ การจัดเตรียมอย่างละเอียดทำให้เหล่าปายพอใจในที่สุด เขาถามอย่างเป็นธรรมชาติว่าทั้งสองคนรู้จักกันได้อย่างไร แจ็คไม่ได้คิดอะไรมาก จึงเล่าเรื่องราวความรักของพวกเขาออกมาทั้งหมด อย่างเช่นเดทกัน3 ครั้งก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน แม้กระทั่งเมื่อ2 เดือนก่อนเพื่อความสะดวกสบายแอนนายังย้ายออกจากหอพักมหาวิทยาลัย สิ่งนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำให้พ่อแม่ไม่พอใจ หลังอาหารเย็นทั้งสองคนกำลังปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรให้พวกเขาเลิกกัน ใครจะรู้ว่าแจ็คยืนอยู่ที่หน้าประตูอย่างสดใส ที่แท้เขาเพิ่งทะเลาะกับแอนนาในห้องน้ำเสร็จ ตอนนี้เขามาขอโทษพ่อตา พูดจริงๆฉันไม่มีประสบการณ์มากในการอยู่กับพ่อแม่ ที่แท้เขาเติบโตมากับการกินข้าวบ้านคนอื่น การเข้าสังคมเร็วเกินไปทำให้เขามีนิสัย พอเครียดก็จะพูดคำหยาบออกมา แต่ลองคิดดูว่าเขาไม่มีการสนับสนุนจากพ่อแม่ยังสามารถพึ่งพาตัวเอง พยายามทีละขั้นตอนเปิดบริษัทก็ไม่ง่ายเลย เนื่องจากดึกเกินไปเขาวางแผนว่าจะพรุ่งนี้เช้า ไปคุยกับพ่อตาที่สวนสาธารณะ เช้าวันรุ่งขึ้นลุงไปก็เจอแจ็คที่กำลังให้อาหารม้า คิดว่าจะพูดเรื่องสำคัญกับตัวเอง พอได้ยินว่าเขาจะขอลูกสาวแต่งงานในวันคริสต์มาส ลุงไปก็คิดในใจว่าจะต่อยเขาก่อนว่าจะใช้เท้าไหนก่อน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะทำให้เรื่องแตกหัก แจ็คก็พูดอีกว่าถ้าไม่ได้รับคำอวยพรจากเขา เขาเองก็จะไม่ขอแอนนาแต่งงาน เพราะเขาอยากให้ทุกคนยอมรับความสัมพันธ์ของทั้งสอง อย่างน้อยแจ็คก็พูดอะไรที่มีเหตุผลบ้าง ทั้งสองคนทำข้อตกลงกันอย่างสุภาพบุรุษ ถ้าสามารถทำให้พ่อตายอมรับตัวเองก่อนคริสต์มาสได้ พ่อก็จะยอมรับการแต่งงานนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ แจ็คพาเขามาที่หน้าบ้านคนอื่น มองดูต้นคริสต์มาสสูงใหญ่ตรงหน้า เขาไม่พูดอะไรสักคำก็หยิบออกมา เลื่อยไฟฟ้าเตรียมจะตัดเอากลับบ้าน ดูท่าทางงะของเขา คนแก่หัวโบราณอย่างลุงไว้ก็คลั่งไปกับเด็กคนนี้ด้วย ระหว่างทางกลับบ้าน เขาจู่ๆก็ได้ยินจากปากของแจ็ค ลูกสาวจะเลิกเรียนเพื่อไปทำงาน เป็นประธานมูลนิธิที่แจ็คก่อตั้ง พอฟังจบลุงไว้แทบจะล้มลง แอนนายังเหลืออีกปีเดียวก็จะจบการศึกษา ไม่รู้จริงๆว่าในช่วงเวลาสำคัญนี้ ลูกสาวคิดอะไรถึงจะเลิกเรียน เราไปกลับมาที่วิลล่าและเรียกประชุมครอบครัวอย่างเร่งด่วน เขาบอกลูกสาวว่า ถ้าตอนนี้เธอทุ่มเททุกอย่างให้แฟนหนุ่ม ถ้าหากในอนาคตทั้งสองคนเลิกกันเธอจะไม่เหลืออะไรเลย เห็นได้ชัดว่าความกังวลของพ่อไม่ใช่ไม่มีเหตุผล แต่แอนนาตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้แล้ว และเธอก็ยินดีรับผลที่ตามมา การประชุมครอบครัวจบลงอย่างไม่ราบรื่น เพื่อช่วยลูกสาวตรวจสอบมูลนิธิของแจ็ค เขาเตรียมให้บัญชีของโรงงานช่วยแฮกเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของบริษัทแจ็คเพื่อตรวจสอบข้อมูล ขณะที่เขาแอบเปิดคอมพิวเตอร์ แจ็คกับลูกสาวก็มาที่สำนักงาน ทั้งสองคนที่ยังหนุ่มสาวและร้อนแรงยังไม่ทันได้พูดคุยกันมาก ก็เริ่มพูดคุยเรื่องรักๆใคร่ๆเหล่าปายที่อยู่ใต้โต๊ะทำงานแทบจะคลั่ง โชคดีที่ความอดทนของเขาไม่สูญเปล่า ในที่สุดก็เจอข้อมูลสำคัญในคอมพิวเตอร์ของแจ็ค พบข้อมูลที่สำคัญมาก จากนั้นเขารีบไปหาลูกสาว และบอกเธออย่างมั่นใจว่าคุณถูกหลอก จริงๆ แล้วบริษัทของแจ็คกำลังขาดทุน ดังนั้นเขาไม่มีเงินเปิดมูลนิธิ เมื่อรู้เรื่องนี้แอนนาก็ไปหาแจ็คเพื่อเผชิญหน้า แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ แม้ว่าธุรกิจของบริษัทจะย่ำแย่ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาอื่นของแจ็คยังมีทรัพย์สินอยู่มาก คุณมีเงินเท่าไหร่กันแน่ คุณไม่ต้องตอบก็ได้ แต่เขาต้องตอบ โอเคฉันยอมรับทั้งหมด แย่มาก ฉันเหลือแค่97 ล้าน คือ197 ล้าน พอฟังตัวเลขนี้ก็ยืนอึ้งอยู่กับที่ แต่ยังไม่จบแค่นี้ เมื่อกี้แจ็คยังช่วยเขาจ่ายหนี้โรงงาน300,000พูดให้ถูกคือซื้อโรงงานของเขาไปเลย แม่ใหญ่ฟังแล้วงง เห็นได้ชัดว่าเธอไม่รู้เรื่องสถานการณ์ของโรงงานเลย ตอนนี้มันไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นการเปิดเผยเรื่องน่าอายของลาวไปต่อหน้าสาธารณชน คิดดูสิเขาไม่เพียงแต่จะกลายเป็นลูกเขย แต่ยังกลายเป็นเจ้านายของตัวเองอีกด้วย ลาวไม่สามารถยอมรับทุกสิ่งนี้ได้ในทันที คุณไม่ต้องกดดัน คุณยังคงเป็นหัวหน้าเหมือนเดิม ฉันตั้งใจจะเป็นเจ้าของที่มองไม่เห็น คุณว่าไง เพื่อนร่วมงาน สงครามใหญ่กำลังจะปะทุทั้งสองคนต่างก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการต่อสู้ แน่นอนว่าการเยี่ยมครั้งนี้ก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว หลังจากกลับบ้านลาวไปพบว่าตัวเอง บ้านเต็มไปด้วยพนักงานจากโรงงาน ทุกคนมาขอบคุณเขา เนื่องจากแจ็คได้ซื้อหนี้ของโรงงาน ซึ่งก็เท่ากับรักษางานของทุกคนไว้ เมื่อเผชิญหน้ากับพี่น้องในแต่ละวัน รอยยิ้มของพวกเขาทำให้ลาวไปรู้สึกสับสน การเป็นผู้บริหารของบริษัทก็เป็นเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ต้องกังวลเรื่องกำไรของตัวเอง ยังต้องดูแลครอบครัวของพนักงานให้มีกินมีใช้ ยังไม่ทันที่เขาจะคิดอะไรออกข้างนอกบ้านก็ จู่ๆก็มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นมา ที่แท้แจ็คพาลูกสาวบินกลับมา เขารู้สึกขอโทษสำหรับอารมณ์ที่หุนหันของตัวเองในวันนั้น ส่วนลุงไปตอนนี้ก็คิดได้มากขึ้น เขาถามแจ็คว่าขอแต่งงานกับลูกสาวหรือยัง ใครจะรู้ว่าเขากลับบอกว่าไม่มีคุณ อนุญาตให้ตัวเองไม่ก้าวข้ามเส้น ลุงไปไม่เคยเห็นคนแปลกแบบนี้มาก่อน คุณไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากฉัน เพื่อขอแอนนาแต่งงาน แต่ถ้าคุณมองว่ามันสำคัญขนาดนั้น ฉันขออวยพรให้พวกคุณ แจ็คไม่คิดว่าความสุขจะมาถึงอย่างกระทันหัน ลุงเสื่องกลับเข้าบ้านแล้วเรียกลูกสาวออกมา เขาคุกเข่าข้างเดียวเตรียมขอแต่งงาน แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดคือ แอนนาเลือกที่จะปฏิเสธในตอนนี้ เพราะทั้งหมดนี้เป็นแค่แผนของพวกเขา และแอนนาตอนนี้ก็ยังไม่พร้อม ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังตั้งใจจะเรียนมหาวิทยาลัยให้จบต่อไป แม้ว่าแจ็คจะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่นี่แหละคือชีวิต